สวัสดี สบายดีพี่น้อง สำบายดีเด้อ ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกล สบายดี สบายดี พี่น้อง มากินเย็นตาโฟนะพี่น้อง เย็นตาโฟพี่น้อง เย็นตาโฟ เย็นตาโฟเส้นใหญ่พี่น้อง <laughs> เอาจริงว่าผิดว่าเราถูกอยู่ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอดนะพี่น้อง ที่เขาเจ้าขายในเซเว่นนะพี่น้อง เขาจำบ่ได้ว่ากล่องเท่าไหร่ เขาลืมเลยพี่น้อง มาพี่น้องมากินอันเย็นตาโฟ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟอันเส้นใหญ่พี่น้อง เย็นตาโฟทะเลเส้นใหญ่ กินลูกชิ้นก่อนพี่น้อง <laughs> เฮ้ยพี่น้อง เอียงไรเงียงไรเลย ความไม่ได้กินเลยนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินนำเฮาเด้อ เป็นเย็นตาโฟทะเลพี่น้องเอ๋ย มีทุกอย่าง เขาเจ้าบ่มาขายนะพี่น้อง เป็นไม้ 10 บาทนะ บ่เห็น พอดีเฮาลืมมันซื้อหมูมาทอดกินเองนะพี่น้อง เฮาคิดว่ามันยังหมูยังอยู่ที่ไหนได้ ไปเบิ่งในตู้ช่องแข็งบัดหมูเฮาหมด ก็เลยซื้อแบบนี้มาพี่น้อง 8 ไม้ 10 บาท รถเข็นนะ ทางเฮาบ่ค่อยขายพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ค่อยขายครับ เห็นนานๆ เห็นทีนึงพี่น้อง มันบ่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะ <coughs> แถวหาซื้อกินยากตรงนี้ เมื่อก่อนแถวข้างๆ ไม่เจอ ไม่เจอนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เลือกกิน อยากกินหยังเลือกกิน ทุกวันนี้ยากพี่น้อง บ่ไปตลาดหรือว่าไปห้างหรือว่าหยังมาเฮ็ดกินเองหรือว่า โอกาสบ่เจอแบบนี้นะ ก็ยากพี่น้อง ของอาหารบางอย่างนะ มาจ้ะพี่น้อง เย็นตาโฟ ไปแล้วพี่น้อง